กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจขึ้นมาทันทีครับผู้ชมครับจากกรณีกระแสข่าวการปรับเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทว่านายปราณปรีพหิทธานุรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนกล่าวว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้นัดสี่หน่วยงานได้แก่กระทรวงการคลังสภาพัฒน์การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนสำนักงบประมาณมาประชุมกันในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ตนจะเป็นประธานในที่ประชุมเรื่องที่จะมีการปรับเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทตามที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้ในช่วงเลือกตั้งและจะนำเสนอรายงานต่อคณะรัฐมนตรี ส่วนที่ว่าการปรับเงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทจะเหมือนกับช่วงรัฐบาลยิ่งลักษณ์หรือไม่นายปานปรีกล่าวว่าเราต้องไปดูฐานข้อมูลเดิมและดูจำนวนและกลุ่มที่จะปรับบัญชีขึ้นโดยจะปรับเงินเดือนขั้นต่ำวุฒิปริญญาตรีให้ได้เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทแต่เรื่องนี้ต้องใช้เวลาทั้งนี้มีรายงานว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำรอบใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับแรงงานทั่วประเทศไทยแต่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ถึงวันละ สี่ร้อย บาทตามที่นายเศรษฐาทวีสินเคยประกาศก่อนเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามการปรับขึ้นค่าแรงรอบนี้แต่ละจังหวัดจะปรับขึ้นไม่เท่ากันโดยปรับสูงสุดแค่หลักสิบบาทเท่านั้นถึงแม้จะไม่ถึงวันละ สี่ร้อย บาทก็ช่วยเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแรงงานและช่วยให้นายจ้างไม่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี หากปรับถึง สี่ร้อย บาทอาจทำให้นายจ้างปลดพนักงานและการปรับขึ้นค่าจ้างให้ถึง สี่ร้อย บาทอาจปรับรอบใหม่ในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในบางจังหวัดเท่านั้นก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด สี่สิบสี่ จังหวัดไม่ขอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อการทำงานนายจ้างจ้างไม่ไหวและคนในพื้นที่ไม่อยากย้ายไปทำงานที่อื่นที่มีต้นทุนสูงกว่าค่าเดินทางค่าเช่าซึ่งตอนนี้แต่ละจังหวัดกำลังพิจารณาเรื่องขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เสร็จในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะส่งรายงานมายังคณะกรรมการช่วงต้นเดือนธันวาคมเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตามครับประเด็นดังกล่าวก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายว่าแต่เป็นอย่างไรไปชมคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันครับ